ครับพบกับดุ๊กนะครับกับช่อง No Name ครับผม สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิก No Name ทุกๆท่าน วันนี้มีเบนซ์สวยๆ ราคาดีมากๆ มานำเสนอ ดุ๊กมาพร้อมกับเจ้า C-Class ซี สาม ห้า ศูนย์ อี Plug-in Hybrid คันนี้เป็นรุ่น AMG Dynamic ด้วย สภาพสวยมากๆ รถมือเดียว ปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์แค่ เก้าหมื่นสามพัน ราคา หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เดี๋ยวไปชมสภาพกันครับว่าเป็นยังไงครับผม ออปชั่นเต็มขนาดไหนครับ ห้องเครื่องกันก่อนเลยนะครับกับเจ้า ซี สาม ห้า ศูนย์ อี คันนี้เนาะ นะฮะ สภาพรถ สวยมากๆนะครับผมห้องเครื่องก็นี่เลย แห้งๆ เนียนๆนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุเนาะรถมือเดียว ไมล์ เก้าหมื่น กว่าๆคันนี้ใช้เป็นเครื่องเบนซินไฮบริดนะ เครื่องเบนซิน สองพัน ซีซี พร้อมเทอร์โบ แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้านะครับ เกียร์ออโต้ เจ็ด สปีด แรงม้ารวมก็ สองร้อยเจ็ดสิบ กว่าๆคันนี้ศูนย์ถึงร้อยประมาณ หก วิ แล้วก็ประหยัดด้วย วิ่งไฟฟ้าล้วนได้ สามสิบ โล วิ่งไฟฟ้าผสมน้ำมันได้ประมาณ สามสิบ กิโลลิตรนะครับผม อันนี้ขึ้นอยู่กับเท้านะ ด้วยความที่รถมันแรงเนาะ บางคนก็กดหนักนะครับ มันก็จะลดลง เดี๋ยวไปดูออปชั่นกับ ฟังก์ชันต่างๆนะครับ กับสภาพรอบคันกันครับผม นะครับ สีสวยๆ เจ้าของเดิมก็เคลือบแก้วมานะ เรามาเริ่มที่ โคมไฟหน้าก่อน ไฟหน้าก็เป็น Full แอล อี ดี พร้อมระบบไฟอัจฉริยะของ Benz เนาะ ทั้งเปิดปิดออโต้ เลี้ยวตามพวงมาลัยแล้วก็เป็นไฟสูงออโต้ด้วย เซ็นเซอร์รอบคัน พร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ นะฮะ ชุดแต่ง เอ เอ็ม จี มาแบบสวยๆ เนาะ กล้องหน้าก็จะอยู่ตรงเหนือ โลโก้ตรงนี้นะครับ ล้อ เอ เอ็ม จี โรงงาน ไซส์ สิบเก้า นิ้ว ยางหน้ายางหลังไม่เท่ากัน ยางหน้า สองสองห้า ยางหลัง สองห้าห้า ยางคู่หน้าเป็นปี ยี่สิบ ยางคู่หลังเป็นปี สิบเก้า นะ แต่สภาพยางสมบูรณ์เป็นรันแฟลตทั้งสี่ล้อ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง แล้วก็อันนี้กล้องด้านข้างนะครับผม มีหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามิกด้วยนะครับ ก็คันนี้เป็นออปชั่นเต็มเนาะ ใช้ระบบ smart key นะครับ ที่มือจับทั้งสี่บาน สวยๆ ใสๆ ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ Badge ซี สาม ห้า ศูนย์ อี โลโก้ E ด้านท้ายก็เป็น Plug-in Hybrid เนาะของ Benz เขานะครับ ท่อไอเสียแต่งออกสองนะครับผมจากโรงงานเนาะแล้วก็ด้านขวาล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่องเสียบปลั๊กนะฮะ นี่ แบบนี้นะครับผม แบบเจ็บซ็อกเก็ตนะครับจะชาร์จที่บ้านหรือชาร์จที่ station ก็ได้แล้วด้วยความที่ว่ามันเป็น plug-in hybrid อ่ะมันก็วิ่งเครื่องยนต์ได้เนาะ แล้วก็มีระบบ hands free อ่ะของ บี เอ็ม เรียก contactless นะครับผม ก็เตะเปิดเตะปิดพกกุญแจไว้กับตัวนะฮะแกว่งเท้าแค่นี้ นี่เขาก็จะขึ้นมาเลย อันนี้ก็อุปกรณ์เดิมอยู่ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นสายชาร์จนะ ก็ manual ต่างๆนะครับ ที่เก็บของเขาก็จะต้องถูกแบ่งไปใส่แบตเตอรี่นะครับมันก็เลย ไม่ได้ใหญ่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็คือจะเป็น ที่พับเบาะ เบาะหลังพับได้นะ เผื่อใครอยากเก็บของยาวๆหรือเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระนะครับไปกันแค่สองคนก็ไปได้สบายๆใส่ของได้เต็มๆฝาท้ายก็จะเตะปิดก็ได้หรือกดปุ่มนะครับผมปิดอย่างนี้ก็ได้ นี่ท้ายสวยๆนะครับเดี๋ยวไปชมข้างในกันครับ ล็อกรถนะครับล็อกรถปึ๊บ จะมีเสียงแตรแล้วก็กระจกข้างก็จะพับปลดล็อกก็สอดมือเข้าไปนะฮะ กระจกข้างก็จะกางออกนี้นะครับ เปิดมาก็จะเป็นการตกแต่งด้วยหนังสีดำพร้อมลายไม้สีดำนะครับผม นี่เลยสวิตช์ด้านข้างต่างลำโพง Burmester นะครับบ่งบอกว่าเป็นรุ่นท็อปนะฮะ ปุ่มปรับเบาะไฟฟ้าต่างๆพร้อม memory นะครับปรับกระจกข้างเนาะ ปลดล็อกล็อกรถนะครับ แล้วก็เปิดปิดฝาท้ายช่องใส่ของก็ใส่แก้วน้ำได้ใส่ขวดน้ำได้นะครับสบายๆตรงนี้ก็เป็นปุ่มไฟบิดบิดนะกล้องสามร้อยหกสิบเซนเซอร์ช่วยในส่วนของ parking sensor นะครับปุ่ม start เป็น push start อยู่แล้วนะครับผม เบรกมือไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ เราไม่ต้องเหยียบเท้าซ้ายอีกต่อไปสภาพเบาะสวยๆสีดำเดินได้สีเทาเดี๋ยวไปสตาร์ทเครื่องกันดีกว่าครับอ่ะกุญแจเป็นทรงน้ำเต้านะครับแต่ก็เป็น smart key เรียบร้อยสตาร์ทก่อนนะครับติดแอร์ก่อน โอ๊ยขอโทษครับ อ่ะ โอเค เลขไมล์ เก้าหมื่นสามพัน ปีสิบเจ็ดเนาะสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ก็ไม่เยอะเลขไมล์ไม่เยอะ ถ้าเทียบกับสภาพรถสวยๆ โอเคพวงมาลัยเป็น AMG นะครับ พร้อม Paddle Shift เนาะเกียร์เจ็ด speed นี่อยู่ด้านนี้นะครับ โดยปกติของ Benz เขา ตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับโทรศัพท์ต่างๆ เพิ่มลดเสียง ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าเมนูนะฮะที่ บอกถึงหน้าจอนะครับผมนะการปัดน้ำฝน ปรับพวงมาลัย การ Cruise Control คันนี้ก็มี Auto Hold Auto Hold ของของ Benz น่ะเขาจะไม่ได้มาอยู่ตรงคอนโซลนะฮะ แต่มันจะเป็นการย้ำเบรกลงไปอีกทีหนึ่ง ในขณะที่รถอยู่ที่เกียร์ D หรืออยู่ที่เกียร์ R กดคันเร่งมันก็ปลดให้ กระจกมองข้างมองหลังตัดแสงอัตโนมัติ หน้าจอเนาะก็จะมีทั้ง Navi นะครับ แล้วก็ Setting ค่าต่างๆ ช่องแอร์กลมๆ Modern Classic ตามสไตล์ Benz นะครับนะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของสวิตช์ปรับแอร์ต่างๆ แอร์ดิจิตอลแยก สอง โซน อันนี้เป็นปุ่ม คีย์ลัดเมนู แล้วก็นาฬิกาทรงคลาสสิก ช่องใส่แก้วน้ำ สภาพทุกอย่างค่อนข้างสมบูรณ์มากๆครับผมแล้วก็ปุ่ม Command อันนี้เป็นปุ่มโหมดการขับขี่มี ห้า โหมด อ่ะ Individual ก็คือ Setting เอง ถัดลงมา Sport Plus ก็คือเป็นทุกอย่างแบบ Sport แล้วก็ปิด Traction Control เฉยๆ เครื่องเกียร์ช่วงล่างพวงมาลัยแบบ Sport นะฮะ แต่ยังมี Traction Control นะ Comfort นะครับ ก็คือแบบสบายๆ นุ่มนวล แล้วก็ สุดท้ายก็คือ Eco เน้นความประหยัด ก็จะเน้นการใช้ไฟฟ้าเป็นหลัก ทุกอย่างมันตามชื่อเขา เกะหน้า เกะหน้า นะครับ คู่มืออยู่ครบนะ ก็อยู่ในกระเป๋าหลังรถที่ดุกได้เปิดให้ดูเนาะนะครับ สภาพเบาะสวยๆ แล้วพอเป็น AMG มันมีตัวรองต้นขาด้วยนะครับ ก็เข้ากับสรีระได้มากขึ้น ให้ช่องเก็บของ เอี่ยมๆนะครับ ข้างในก็จะเป็น แจ็คเสียบ ยู เอส บี เนาะแล้วก็ช่องเสียบ เอส ดี card นะครับ อ่ะ แล้วคันนี้ก็มี นี่เลย หลังคาสรูฟแบบ panoramic นะก็เปิดนะครับผม นี่ก็จะเป็นบานหน้าบานหลังนะครับ เปิดมาคู่กันแบบนี้เนาะอ่ะลองเปิดกระจกให้พี่ๆเพื่อนๆดูด้วยนะครับ ทุกอย่างทำงานสมบูรณ์ก็ยังว่าแหละรถมันใหม่ นะฮะ อ่ะปิดก่อน นะครับ ความร้อนในกรุงเทพไม่เคยปราณีใคร ยกเว้นการตากผ้านะครับผม โอเค มาคราวนี้มาพูดถึง feeling การขับขี่นะครับ ก็ด้วยความที่เป็นรถขับหลัง ไซส์เล็ก แรงม้าเยอะ แรงบิดเยอะ คันนี้นี่ได้ทั้งประหยัด อ่ะขับช้าก็ประหยัด ขับเร็วก็สนุก อัตราเร่งนี่ พรวดพราดมากๆนะครับศูนย์ถึงร้อยหกวินี่โอ้โห มันเทียบเท่า sport car เลยนะ เทียบเท่ารถ sport car แบบพวก Porsche Cayman Boxster เลยนะครับ คือแรงด้วยขับสนุกนะฮะ แล้วก็ได้ประหยัดด้วยในคันเดียวกัน มันค่อนข้างสารพัดประโยชน์ ถ้าใครไม่มีจุดชาร์จอยู่ที่บ้าน จริงๆเสียบปลั๊กทั่วไปก็ได้นะครับ ก็ใช้เวลานานนิดนึงนะครับ คือถ้าสมมติที่บ้านไม่ได้ติดตู้ชาร์จนะเนาะ หรือไปห้างก็ไปชาร์จตาม station ก็ได้นะครับ สบายๆ และคันนี้มันก็เป็นไฮบริดอยู่แล้ว มันก็มีการ recharge เข้าแบตอยู่แล้วด้วยนะครับผม ขับดีประหยัดน้ำมันได้สภาพสวย เดี๋ยวไปดูที่นั่งด้านหลังกันดีกว่าครับว่านั่งสบายไหมเป็นยังไงบ้าง อ่ะอย่างแรกเลย ด้วยความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม กับระยะเบาะแบบของดุ๊ก ก็จะเหลือพื้นที่ระหว่างเข่ากับเบาะหน้าเนี่ยประมาณ สิบ กว่าเซน เพราะฉะนั้นก็ถือว่านั่งสบายในระดับหนึ่ง ช่องเก็บของด้านหลัง สภาพสมบูรณ์นะฮะ มีช่องแอร์หลังให้ ก็กระจายความเย็นได้ทั่วถึงไม่ต้องเป็นห่วง ตรงนี้ก็เป็นปลั๊ก สิบสอง โวลต์ เพื่อจะชาร์จแบตเตอรี่นะฮะ ในส่วนของ power bank และอื่นๆ ลำโพง Burmester มีม่านข้างให้นะครับ อ่าก็เอาใจใส่ในส่วนของคนนั่งหลังนะ ม่านข้างก็เป็น manual แล้วมีม่านหลังไฟฟ้า จุดยึดเบาะเด็กนะครับผม สองจุดเนาะ แล้วก็นี่ ที่วางแขนนะครับ และช่องเก็บของพร้อมช่องใส่แก้วน้ำนะฮะ สภาพสวยๆนะครับ ไร้รอย เพียงแต่ว่ามันมันควรที่จะนั่งสี่คน เพราะว่าความกว้างมันไม่ได้เยอะนะมันไม่ได้เท่าไซส์ E-Class นะครับ ห้าคนนั่งได้แต่แน่น เพราะฉะนั้น สี่ คนเนี่ยสบายๆแล้วไปได้ หลวมๆขับสนุกนั่งข้างหลังก็นิ่มๆนะ มีม่านข้างให้ มีม่านหลังให้ private สุดๆ กับราคา หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ได้รถสภาพนี้ ถือว่าไม่แพงนะครับ ใครหาอยู่ดูคิดว่ารีบเลยนะ เดี๋ยวเราไปสรุปกันครับว่าเจ้า ซี สาม ห้า ศูนย์ อี AMG Dynamic คันนี้เหมาะกับใครบ้างครับ ครับผมก็เรียบร้อยกันไปนะครับสำหรับสภาพความสมบูรณ์เนาะทุกๆอย่าง แล้วก็ออปชันเต็มๆของเจ้า ซี สาม ห้า ศูนย์ อี คันนี้ได้ชุดแต่ง AMG เนาะออปชั่นซันรูฟต่างๆ เครื่องเสียง โอ้โห เต็มๆ มาดูกันดีกว่าว่ามันเหมาะกับใครบ้างนะครับ ก็เจ้านี่เนี่ยอ่ะทวนกันนิดนึงก่อน ปี สองพันสิบเจ็ด นะ ไมล์ เก้าหมื่นสามพัน รถมือเดียวประวัติศูนย์ทุกระยะราคาที่ หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เครดิตดีจัดไฟแนนซ์เต็ม ขนาดมันไม่ใช่เป็นรถขนาดใหญ่มาก เพราะฉะนั้นก็ขอเป็นครอบครัวขนาดเล็กนะครับผมประมาณ สี่ ท่านไม่เกินนะจะนั่งสบายๆนะครับ บ้านไหนที่อยากได้รถเบนซ์ออปชั่นเต็มนะครับ ประหยัดน้ำมันด้วยนะฮะ ก็เจ้าเนี่ยตอบโจทย์นะครับผมหลายๆคนอาจจะห่วงเรื่องเฮ้ยเป็นไฮบริดแบตมันจะแพงไหม อายุ ในส่วนของการรับประกันแบตไฮบริดนะครับจากศูนย์ของ Benz เนี่ยสิบปีนะครับคันนี้เพิ่งปี สองพันสิบเจ็ด มันอยู่ได้ถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด อีกยาวๆ สบายใจได้ เครดิตดีจัดไฟแนนซ์เต็มอีกต่างหาก ก็อย่างที่ลูกบอกไปต้นคลิปเนาะถ้ามือหนึ่งได้ Camry ได้ Accord ถ้ามือสองได้ Benz ได้อะไรที่แตกต่างกัน ความสวยหรู เรียบหรู แล้วก็ภาพลักษณ์เป็นคือสิ่งที่ Benz ให้กับ เจ้าของผู้ครอบครองทุกๆท่านอยู่แล้ว สนใจยังไงติดต่อเข้ามาครับ ลิงก์ไลน์ด้านล่าง คิว อาร์ Code ที่เราได้ขึ้นไว้ หรือแน่นอนด่วนที่สุดครับผม โทรมาได้เลยน้องแจมรอรับสายอยู่ คันเดิมไม่ได้ใช้ เอามา turn ก็ได้นะ หรือจะเอามาฝากขายก็ได้ ถ้าสมมติไม่ได้อยากดูรถใหม่นะครับ แต่ต้องการเพิ่มพื้นที่จอดรถในบ้านหรือไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เรามีบริการรับฝากขายด้วย โทรเข้ามาได้นะครับ สอบถามกันได้นะฮะคลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไรฝากติดตามกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง No Name ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงาน No Name นะครับ ร่วมทะยานไปสู่ แปดหมื่น sub ด้วยกัน ตอนนี้ก็อากาศร้อนแล้ว ยังไงดูแลสุขภาพนะครับ โควิดก็ยังไม่หายไปเป็นห่วงพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่าน วันนี้ทุกขอตัวก่อนละครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ